ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึง น้ำตกร้อน ตำบลกงถม อำเภอกงถมจังหวัดกระบี่นะคะ
ไปนู่นนะนู่นมา
No he's
Small money.
เขาบอกว่าเขาขอครับได้ไหมก็ลอง
อ๋อไม่ได้ค่ะ
อ๋อ cannot he's just ก็ตรงนี้อะค่ะครับตรงนี้ได้ไหมเขาอยากลอง เขาอยากลองครับ ได้ไหม
แค่นี้
คือเขาอยากลองว่าเออมันไม่เขาขอลอง
ก็ลงรถก็มาก็ขับตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนั้น
ดีมาอยากขับรถนะคะ อยากทดลองขับรถดู ก็เลยขอเขา
ดีมา want to try ได้ ทีนี้ที่โบนะอะไรนะ
น้ำตกร้อน
อะไรนะคะ น้ำตกโลนที่ว่าเขาต้มไข่ใช่ไหมคะ
อ๋อต้มไข่ไม่สุกค่ะ
ใช่ไหมอ๋ออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
จะแช่ตัวได้ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นน้ำตกใช่ไหมคะ โอเค let's go where one yeah let's go
Давай сюда.
Давай.
Так, а что тут за программа-то вообще?
So this one
Я сейчас все объясню.
Он что, ведет нас в эти дикие источники?
อ่ะ
Ну, я не знаю, куда нас везет. Наверное, в источники, да.
Какая-то там просто люди оттуда приезжают.
วันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ โอ้ว้าว บรรยากาศดีนะคะ โอ้ลืมเดี๋ยวไปดูป้ายก่อน ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกร้อนนะคะ โอเค
ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเก้าอี้นะคะกันระหว่างหนังด้วยแล้วก็ มีเล่นมากลึก อันนี้คือบริเวณนะคะ รอบ น้ำตกนะคะ วันนี้ก็มีคน เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทยอยมา
อันนี้มันร้อนไหมคะเนี่ย ร้อนไหม ร้อนไหมนี่ น้ำร้อนเหรอ เขาบอกว่าน้ำตกร้อน
ร้อนมาก
ร้อนจริงไหมร้อนจริงเหรอ ก็จับได้ไหมนี่ โอ้ทีแล้ว
โอ้
ไข่สุกไหมนี่ อันนี้ทีนี้ไข่ไม่สุกใช่ไหม ตรงไหนที่เขาบอกไข่สุกอะคะ คนละเทใช่ไหม
อ่ะ
ที่ว่าเขาเอาไข่ไปตึง ไอ้มันสุกอะ
อ่ะ
คนละเทใช่ไหม ไม่ใช่ทีนี้ใช่ปะ
แต่ว่าพี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่นี่น้ำร้อนมากเลยนะ
<laughs>
ถ้าร้อนมาก็อาจจะทำให้ไข้คน อาจจะสุกก็ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ เมื่อกี้เราไปจับแล้วน้ำร้อนจริงๆนะคะ ตามว่าใครทุกไม้ไม่รู้ว่าร้อนวะ So over there นะ โอเค
Давай.
ตุดาไม่มีน้ำ Don't have water ตุดา Change your clothes.
Так, Дон, давай put my telephone with battery in your bag.
Okay, давай.
Ну что, where you sit down?
Tuda, you can over there.
Where you sit down?
I don't know, I can walk around.
You must say here hot water, downstairs cold.
Really?
Да.
They say need to be 15 minutes or until 20 minutes, it will be hot.
Why?
But now I touch it's already hot already. They say don't use soap and shampoo. Right? ไปมาไป
Ну что, where you sit down?
You can go over there. No, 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 ไป Over there. ดูดาไป No, no, no.
Да, да.
ได้ let's go. Let's go ไป อันนี้ก็ได้มานี่อันนู้นก็ได้ไปตานี่ก็ได้ Let's go.
เดี๋ยวไว้ go to ด้านนู่น มา Let's go.
นี่นะคะมันก็จะเป็นเหมือนแอ่งน้ำนะคะ เราก็สามารถลงไปแช่ได้เลย เขาบอกว่าให้แช่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ
How you feel มา Hot ไหม Good? Really? ใกล้สุกไหมมา Now ready? <laughs> อุ้ย Туда, baby.
Что, я бомбочку ныряю?
Туда? Up to you. Oh, okay. They have like a four already, but okay.
Да, прикольно. Горячая вода. Как ванна. Вода горячая. Я уже даже забыл, как.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ น้ำตก บรรยากาศดีจ้ะ ตอนนี้โรม่ากำลังเล่นน้ำอยู่แช่น้ำอยู่ โดก็มาเดิน รอบๆนะคะ ชมรอบๆก็วันนี้คงไม่ได้เล่นน้ำก็โรม่าเนาะให้โรม่าเล่น ก็เราก็ จะเดินดูรอบๆกัน บายใจโรม่าบายใจ มันเย็นนิดเดียว
หลังร้อนอยู่เลย
ตรงนี้ร้อนไหมคะ
มันเย็นนี่เหรอ
ตรงนี้เย็นตรงข้างบนร้อนใช่ปะ
จ้ะ
อันนี้ลึกไหมคะ ไม่ลึก
มาถึง อย่าง
มาบ่อยไหมคะ มาบ่อย อันนี้คนไทยก็เก็บกี่บาทอะจ๊ะ
20 บาท
คุณก้า คนไทย20 บาทนะคะ ฝรั่ง160 บาท ลงมากครับเพื่อนนะคะตอนนี้กำลังเทน้ำกันอยู่ ก็มีคนมาก็เยอะเหมือนกันนะ ข้างบนจะร้อนแต่ว่าข้างล่างเขาบอกว่าไม่ร้อนนะคะ นี่ก็จะพาเพื่อนๆชมรอบๆนะคะ มีคนมาเรื่อยๆนะคะ ศาลาพัก สักพัก ตอนนี้มาเดินอยู่คนเดียว ชมวิวรอบๆนะคะกว้างๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่จังหวัดกระบี่นะคะอยู่ ที่กระบี่น้ำตก โรนนะคะ คนก็นิยมมากันเยอะเหมือนกันค่ะ เสียดายไม่ได้อาบน้ำมันไม่ใช่ไม่ได้ลงไปด้วยนะ เราไม่ได้เอาผ้ามาด้วย ผ้าอยู่ในรถ ตอนนี้ก็คนกำลังทยอยมานะคะ ดีค่ะ
ตอนมานะคะก็มีรถมา ส่งนะคะ ตอนกลับก็ถ้าใครจะเดินก็เดินได้ หรือใครจะนั่งรถกลับก็ได้นะคะ ก็ คนละ20 บาทเหมือนเดิม
ปลาระกำนะคะระกำ เยอะ ธรรมชาติมากๆ เหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้ค่ะรู้สึกว่า ตอนนี้ยังพาเพื่อนๆชมรอบๆอยู่นะคะ ตอนนี้มีคนเยอะนะคะวันนี้รู้สึกว่าจะมีแบบ คนมุสลิมนะคะมากันเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เยอะแยะมากมายไม่รู้เขาจะลงไปว่ายน้ำบ้างไหม ฝรั่งก็มีแค่3 คนนะคะ โรมาก็ อันนี้ก็มีแต่ อ๋อโรมาเสร็จแล้ว มาเสร็จแล้ววะ Finish like
I like
so hot เหรอ Your egg okay?
water, same same hot milk.
อ่า What <laughs> What hot milk?
Huh? Milk. Cow milk.
อ่านมร้อน You drink?
No, no drink.
Where one yeah?
Так, ну чего?
What you want?
Здорово.
ดารา โอ้ many มุสลิมแล้วนะ สวัสดีค่ะมาจากไหนกันเนาะ
สวัสดีจากสตูลครับ
จากสตูลนะคะเพิ่งมาวันแรกอะคะ
เพิ่งมานี่ไปภูเก็ตมาเร็ว
ติดกลางแรก นี่คือค่ากลับแวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อสม
ค่ะ
โครงการอะไรนะกำลังใจอสมพาเที่ยว
ว่าทำไมเยอะแยะเลย
นั่นเลยครับ
ร้อนใช่ไหมคะน่ะน้ำร้อน
โดนได้เร่งได้เร่งพอที่นางรถมานาน
ได้เลย ปักทาพอดีเนาะ
เอ่อ
เยอะเลย Many people นะ What you want? So กี่คนคะมากันเนี่ย มากันประมาณกี่คนคะ
ประมาณ70 คนครับ
จะ10 กว่าโอ้
ตำบล
วัน
ตำมะลัง
อ่า
จังหวัดสตูล
ค่ะ ก็คือ กลับวันนี้เลยใช่ไหมคะ
Here very wow.
ครับวันนี้เลยครับ
อ่า
Here very wow. Там, смотри.
Let's check.
Сколько сегодня?
So ดีมาเว้ย
Вон, ну пошли.
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ เขามาจากสตูลนะคะ เขามาเป็นกลุ่มอสมค่ะ เต็มเลย ค่ะ
А я что выдержала?
มีคนทยอยมาอีกนะ คะ
Смотри, какое дерево опасное.
ว่า
Колючее?
That is a past now. You don't you dangerous มา don't touch, okay? You remember before you like to eat บัวบัวนะ
ตอนนี้นะคะก็ เต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวที่มาจากสตูลนะคะ เราก็ โรมาก็เล่นน้ำเสร็จพอดีก็จะกลับแล้วนะคะ
Кидай. Кинь.
นี่คนเยอะนะคะ ดูข้างล่าง มาทำไร So happy now da?
Да.
You like here?
Да.
Come again?
Да. Water same with bus.
But I know you like hot water, right? That is very good for come.
Уже 15.
So okay.
Там типа до 15 часов.
ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับ
До 5?
ตอนนี้นะคะ เราก็รอ รถมารับ Sit down ไหม Or you need to walk
Ну что у нас там не пусто?
over there? They can sit too. Hot too มา You want
О, смотри, да, еще сходи, вон swimming pool.
that? You one can do that too.
Swimming.
Да, это вот это озеро минеральное, да. И там рядом изумрудное.
Ну, да это for children.
Написано, закроется 16.
No, you can too.
Слушай, мы уже не успеем.
16:30.
Мы не успеем. Ну, тут суматохи не хочется, мало.
Hot stream.
A little bit water. น้ำไม่ค่อยมี น้ำแห้งนะคะ น้ำไม่มี Not many water.
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็จะได้ดูคลิป หน้ากันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ